จ้ำขี้ปลาทูเด้อ อยากกินขี้ปลาทูจ้ะ รู้สึกอยากกินขี้จ้ะ <laughs> มัน ขมอำลำ
Oh no!
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ลูกอีสานแฟมิลี่คนเดิม เพิ่มเติมความแซ่บมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพามากินตำซั่วป่า ตำซั่วป่าจ้า พุ้นน่ะ โอ้ มีแต่เส้นข้าวปุ้น อีปูดองเนาะ บักกอก เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บจ้า มื้อนี้สิพามาจ้ำขี้ปลาทูจ้า เอาหางไปใส่แล้ว มื้อนี้สิพามาจ้ำขี้ปลาทูเด้อ กินแบบบ้านๆ อีสานของเฮานี่แหละเนาะ ขี้ปลาทูเนาะ โอเค เรามากินกันเลยจ้า หิวข้าวแฮง บ่รีรอแล้ว เปิดติบข้าว เอา เปิดติบข้าวหน่อยจ้า บ่ให้ลาวเฮ็ดนำดอก ลาวนั่งกินต่างหาก มันโต๊ะมันบ่พอ มื้อนี้เปลี่ยนสถานที่กิน ลูกกวนลูกมานอน <laughs> มาแล้ว กินขี้ปลาทูไหมลูก เพิ่นนั่นได้ไส้กรอกกินจ้า ข้อยสิจ้ำขี้ปลาทู มีขี้บ่บุเนาะบัดนี้ อันนั้นไส้กรอก โอ้ย ข้อยสิกินขี้ปลาทูเด้อ อุ้ย มีอยู่จ้า ตัวนี้มีขี้ มีไข่ ตัวเมื่อกี้ป้อนลูกบ่มีขี้ อยากกินขี้ปลาทูจ้า รู้สึกอยากกินขี้จ้า
Oh no!
มัน ขมอำลำ ขี้ปลาทูบ่ขมดอก ตำซั่วป่าเฮา มันจะแซ่บบ่วะหั่น เฮ็ดคลิปลง ใส่ในครกเทซื่อๆ เส้นข้าวปุ้นลงคอข่อย <coughs> ข้าวเหนียวเหนียวโพดติเฒ่า ติดมือ ดูเส้นข้าวปุ้นลงคอ
Like this. แซ่บ เอาบ่ มันเยอะแยะ เอาเด้อ ให้ง่ายจ้ะมันเนี่ย กินหยังก็แซ่บหมดล่ะ หยังไข่ต้ม คิดฮอดบ้านเนาะ อยู่มาเลโดน อยากหยังเฮ็ดกิน มีหยังก็ซื้อกิน ตำซั่วป่า มาตำขี้ปลาทู ไข่มัน ขี้มันใส่ปะ มัน เนื้อมันเอาไปถ่าลูกกินจ้ะ ผู้เป็นแม่ กินได้ขี้ อีปู แกะกินอีปูกันนะ เค็มบ่ แซ่บจ้ะ ปูจืด เฮาบ่กินกาบมันเนาะ เฮาบ่กินคือจั่งเขาเจ้า เขาเจ้าแข้วแข็งแรง เขาเจ้าหยำมุ่นเว้ย เฮาหยำบ่มุ่น เฮากินแต่เนื้อและน้ำมัน พี่น้องหอย ตำป่าเนาะ ซั่วป่าบ่มีเส้นบักหุ่งจ้ะ มักหลายเป็นบักเขือเทศหน่อย ให้บักกอก ดูดก็ได้ ไปถ้ามันหวานปาก แอะ ส้ม <laughs> ลูกข่อยคืออยู่ดีแต่วันนี้ จั้มขี้ปลาทูกัน นัว ใช่ค่ะ พุ้นน่ะน้ำมัน ตำปลา อยากใส่หยังแหน่ มื้อนี้นั่งตำนะจ๊ะ มื้อนี้นั่งอยู่โต๊ะกินข้าว อุปกรณ์บ่ครบ นั่งสูงบ่ได้ บ่เห็นหัว แซ่บเด้ ซดไปคำใหญ่ๆ น่ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย มันเผ็ดนะ จะบอกให้ พริก 100 เม็ดนะจ๊ะ <laughs> กำลังเมามันกับการกิน ผู้ใดพากินผักชีกับตำปลา แม่นอยู่บ่ แม่นแนวอยู่บ่ กินโลด อิหยังก็แล้วแต่ผู้มักคือเก่าแหละเนาะจ้ะ หอมก็แล้ว ถ้าเขาเจ้าตำใส่ผักหอมเปรย์ก็ใส่ดอก
Can I take the fish a bit? A bit, a bit.
จนผัวได้ขอกินปลานำ <laughs>
จ้ำอีกกัน
Finish off.
เบะ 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 จ้ำลงไป ไส้กรอก finish แม่มัน ไส้กรอก 10 กว่าลูกกินหมดผู้เดียว สมควรอยู่ โตทอสร้างอะ <laughs> สิว่าเคยก็ย่าน บักนาว <coughs> นี่หมดเด้อ ตำซั่ว แซ่บกว่าจ้ะ เอาลูกขึ้นมาลูก สิกินหมดอยู่ดอกจ้า คลิปยาวอีกแล้ว บ่อยากเฮ็ดเกิน 12 13 นาที บ่มีคนเบิ่งเกินนี้ดอก ผู้ใดเบิ่งฮอดนี่ก็ถือว่าขอบคุณหลายๆ จ้า แต่ว่าสิเฮ็ดให้กินหมด มันหลาย ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลูกอีสานแฟมิลี่ ช่องน้อยๆ ช่องนี้ ให้เจริญเติบโตต่อไปเพื่อมีชีวิตที่ยืนยาว ข้าคือทายาทคนต่อไป <coughs> ไปเลยเด้อจ้า ฝากไว้ส่ำนี้แหละ บ๊ายบาย
Okay. Yeah.
จ้า